สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพวภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นำไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยและสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของไทยนะครับทางรายการเกษตรศาสตร์นำไทยก็จะขอนำเสนอเรื่องราวที่เป็นไทยๆให้สอดคล้องกับวันสงกรานต์ครับเริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องของพันไม้โบราณของไทยนะครับในสวนวัฒนธรรมไทยธีระสูตบุตรที่นี่นะครับได้รวบรวมพันไม้โบราณดั้งเดิมนะครับหายากมากๆเลยไว้เยอะแยะทีเดียวครับ
พันไม้ทางวัฒนธรรมไทยที่มีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้ถูกรวบรวมไว้ที่สวนวัฒนธรรมไทยธีระสูตบุตรซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งศึกษาพันไม้ทางวัฒนธรรมไทยแก่ประชาชนทั่วไป โดยได้จำแนกเป็น 9 กลุ่มตามงานวิจัยเรื่องโครงการอนุรักษ์และพัฒนาพันไม้ทางศิลปวัฒนธรรมไทยของอาจารย์อรทัยผลดี โดยจำแนกพันไม้ตามความเก่าแก่ได้เป็น 9 กลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มไม้ในพันไม้ในพุทธประวัตินะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพวกอย่างที่จะเป็นต้นไม้หายากๆก็อย่างสาระนะคะสาระที่เป็นไม้ประสูติแล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธองค์ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราจัดไม้ก่อนประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะก็คือ ไม้ ในโบราณคดีค่ะ เราพบหลักฐานที่ถ้ำผีแม่ฮ่องสอน นะคะเมื่อประมาณ 8,500 ถึง 13,000 ปีมาแล้วนะคะ ที่เราปลูกไว้เป็นกลุ่มไม้ยืนต้นค่ะก็จะมีสมอไทยสมอพิเภกมะซางมะเยามะกอกเกลื่อน กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มพันไม้ในจารึกนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดก็คือในจารึกวัดเสมาเมืองนะคะพ.ศ. 1318 นะคะอันนี้เก่าแก่มากนะคะ ก็จะกล่าวถึงต้นพิกุลแล้วก็มะม่วงค่ะ พันไม้อีกกลุ่มหนึ่งที่เราจัดปลูกเอาไว้คือพันไม้ในตำนานเมืองนะคะ ตั้งแต่ตำนานกรุงสุโขทัยก็คือต้นตาลนะคะ กรุงศรีอยุธยาคือต้นหมัน กรุง ธนบุรีคือทองหลาง กรุงรัตนโกสินทร์คือราชพฤกษ์หรือว่าคูนนะคะต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งเราก็จะปลูกนะคะเป็นพันไม้ในวรรณคดีค่ะ ตั้งแต่โบราณที่สุดก็คือ ไม้ใน สมัยสุโขทัยนะคะ ในไตรภูมิพระร่วงนะคะ ไตรภูมิพระร่วงก็เราก็จะปลูกพันไม้ที่สำคัญก็คือไม้ประจำทวีปนะคะเช่น อยู่ทางทิศเหนืออุตรกุรุทวีป ก็จะมีการละประพฤกษ์ นะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกกลุ่มนึงก็คือสมัยวรรณคดีสมัยอยุธยานะคะเช่นในพระลอเนี่ยครูก็ปลูกเอาไว้ เช่นมะลุลีหอมหื่นฟุ้งมะลิวันอย่างเงี้ยค่ะปลูประยงหอมหันหื่นห้า อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นไม้ที่ครูชอบมากก็คือไม้ในเพลงไทยมีที่ประทับใจมากก็คือ เป็นบท ตับชมสวนขวัญนะคะ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพนะคะเพราะท่านพรรณนาเอาไว้กรอนเดียวนะคะได้พันไม้ตั้งนะคะเป็นจำนวนมากนะคะท่านบอกว่าท่านพรรณนาไว้ว่าเพลินชมสายหยุดพุทธชาตินะคะชมนาถหอมรื่นชื่นนาสา การะเกดแกมแก้วกระดังงา กันนิกาสารพีจำปีพยอม นอกจากนั้นเราก็ยังมีพันไม้ที่ทำเครื่องดนตรีอันนี้ก็สำคัญนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือเราปลูกมะริดนะคะสมัยรัชกาลที่5นะคะ รางระนาดของหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะคะก็ทำด้วยนะคะไม้มะริดเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนลูกระนาดก็จะเป็นผืนทับทิมเรียกว่าผืนทับทิมเนี่ยนะคะทำจากไม้ชิงชันต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจัดเอาไว้ก็คือพันไม้มงคลนะคะ ปลูกไผ่สีสุข นะคะปลูกแล้วก็มีความสุข นะคะ เมื่อมีความสุขเราก็จะต้องมีเครื่องป้องกันภัย ก็ให้ปลูกกันภัยอีกกลุ่มหนึ่งพันไม้ใน ศิลปะไทย นะคะ ก็พวกลวดลายศิลปะลวดลายผ้านะคะ ที่สำคัญก็คือพวกไม้อย่างดอกจันอย่างเงี้ยค่ะ
สวนวัฒนธรรมไทยธีระสูตะบุตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวนที่รวบรวมพันไม้ทางวัฒนธรรมของชาติไทย จะเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพันไม้เก่าแก่ ให้ประชาชนทั่วไปได้เป็นอย่างดี เพื่อรำลึกถึงเรื่องราวแห่งความประทับใจในอดีต ที่ยังคงความปลื้มปิติในความเป็นไทยได้จนถึงทุกวันนี้